สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกอนาคตอันใกล้นี้กันนะครับ เรื่องที่ 1 5G ประวัติของ 5G มีการพัฒนาการมาดังนี้ครับ 1G เริ่มใช้ในปี 1950 ถึง 1980 เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์ระบบอนาล็อก 2G เริ่มใช้ในปี 1982 ถึง 1991 เปลี่ยนจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิทัล 3G เป็นยุคแรกที่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้งาน โทรวิดีโอคอลได้ เล่นเกมได้ แต่ความเร็วยังไม่มากนัก 4G มีความเร็วที่สูงขึ้น เข้ามาอัปเกรดคุณภาพวิดีโอเกมต่างๆ ให้เป็นระบบ Full HD
5G
มีความเร็วที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด สามารถดาวน์โหลดได้ไวกว่า 4G ถึง 10 เท่า ส่งข้อมูลได้เร็วขึ้น 20 เท่า และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้มากขึ้นครับ